สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมารับบทเป็นคุณหมอ Gibpuri นะคะ แล้วก็วันนี้มีคนไข้คนหนึ่งค่ะ เข้ามารักษาคอเนื่องจากเขา live stream มากไปแล้วก็ตะเบงเสียงเล่นหมอนหันไล่แย้อะไรเงี้ยค่ะจนคออักเสบค่ะ ชื่ออะไรคะ คุณเป็นผู้หญิงด้วยนะคะในเกม คุณต้องทำเสียงกระแดดนิดนึง
ทุย ทำไมต้องเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะมีคอ
ก็คุณก็ในตัวละครเป็นผู้หญิงไงคุณเห็นไหมในหน้าคุณนะเห็นไหมสีเหลืองๆเนี่ยเห็นไหม
ตัดออกเปลี่ยนหน้าไหม
เห็นไหมเห็นในเกมไหมเนี่ยเห็นไหมฉันชี้ให้อยู่เนี่ย
เห็นแต่ไฟข้อมูลอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แฟ้มข้อมูลอ่ะ
เนี่ยเราจะรักษาคอให้คุณนะเป็นคอเป็นไส้ติ่ง
ใต้ถิ่นบ้าพอเลย
ไส้ติ่งอยู่ในคอไม่ได้อะอุ้ยโซล่าไม่น่ารักจังเลยโซล่าโอ้แก้มยุ้ยนะโซล่า
ตบหน้าเป็นแบทแมน
มาค่ะเราจะหยิบครีมฮะโอ้โซล่าอ้าปากรอเลยเหรอหยิบปุ๊บอ้าปากรอเราไม่หยิบแล้วเปลี่ยนใจ
เดี๋ยวนะ แล้ว
ไหนเขาบอกให้ชี้เข้าไปในปากโซล่าอ่ะแหกเข้าไป
ที่อะไรเอาอะ
โซล่าโอ้โห โซล่าคอนะ
อันนั้นเรียกป่วยได้เหรอ
โอ้โหคอไหน
ไอ้แบบนี้นี่มันไม่น่าจะมีชีวิตได้แล้วนะมันมีคอแบบนี้มีคอได้
ทำไมคอนายมีอะไรอยู่ในคอเต็มหมดเลยวะไหนดูดิดูข้างในอ่ะดิโอ้โห
โอ้โห
โซล่าเราบอกให้นายแปรงฟันบ้างโซล่าอุ้ย
อันนี้มันไม่ใช่ปัญหาที่ฟันแล้วมันปัญหาที่ช่องหลอดลม
เออฟัน ฟันขาวนะแต่ทำไมข้างในมันในถัดจากฟันลงไปมันเป็นยังไงวะ
แปรงสีฟันเข้าไปไม่ถึง
อ่ะเดี๋ยวเราลองเอา cotton bud ใส่ใช่ไหม
เขาเป็นบัตรเนี่ยนะ
เขียนโอ้โหโอ้โห โซละในในในเรือออกมาเขียวๆขึ้นตาเลยโซละ ไหนขอดูหน่อย
เออ
ขอดูเข้าไปข้างใน โอ้โห เห็นไหมลูกกระเดือกนายเห็นลูกกระเดือกนายไหมสะอาดแล้วเห็นไหม
อืม เออสาตั้งแต่ต้นฮะเมื่อกี้
คือจริงๆนายแค่กลั้วปากอะไรเงี้ย
เมื่อกี้นี่แค่เลย
อ๋อเหรอ อันนี้ไหมอันนี้ที่ดัดขนตา
ใช่ที่ไหนเล่า
ไม่ใช่แล้วนี่คืออะไร
ไม่เคยเป็นหมอ
เนี่ย
มันเล่นบทเป็นหมอจะรอดไหมเนี่ย หมอ
อันนี้มานี่คือที่แปรงลิ้นที่แปรงลิ้นหนูเรารู้เราฟอร์มมันก็แหละอ๋อ
ช่วยด้วย เลอ
ทีเดียวสะอาดเลยหูลิ้นสะอาดแล้วสละนายมีลิ้นจริงเหรอวะ ลิ้นนายอยู่ไหนวะเนี่ย
น่าจะไม่มี ปกติก็สั้นอย่างนี้แหละ
เอาเหรอลิ้นไก่สั้นลิ้นไก่สั้นนะอะไรนะเขี่ยดิ
อย่าถามมาก ลิ้นสั้นไม่ใช่ลิ้นไก่
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ให้หลอดลมมั้ง
หลอดลมในขาดแล้วละ โอ้คุณคนไข้คะคุณไม่ควรที่จะใช้เสียงในการ live stream มากเกินไปนะคะเนี่ยเห็นไหมหลอดลมคุณขาด
รีบๆต่อเถอะ
อันเจียวจิ้มก่อนจิ้มก่อนอึ๊บต่อเดี๋ยวมัดก่อนมัดมัดมัดเออมัดให้กระชับนิดนึงอืมตึงเลยตอนนี้เส้นเสียงคุณตึงแล้วนะ
อืม อืม
เออสามารถ
หลอด ที่กับบังอาหารเลย
โอเคมาต่อมาก็อันนี้นะฮะอ่ะเย็บก่อนเย็บอืมอ๋อเส้นเสียงอันนี้จะเป็นเส้นเสียงสีเหลืองนะอันนี้จะเป็นเส้นเสียงสีแดงนะเนี่ยอ่าโอเคนะ
เยอะจังเลย จะรู้ไปทำไมเนี่ย
มัด มัดก่อนเอามัดเอามัดเรียบร้อยโอ้ตึงโอ้โหเรียบร้อยอ่าแล้วนี่ก็อะไรวะเนี่ย ฮะคืออะไรวะ มันน่ะอืดอืดอะมันน่ะอืดอืดคืออะไรวะอะดำดำ
อืม
อ๋อเอ็กซเรย์
รู้ยัง เออ
เอ็กซเรย์
เออ
อ๋อตอนนี้เป็น
แล้วจะเอ็กซเรย์ตัวทำไมมันจะดูปากหรือเปล่า
โอเค เรียนนี้
แล้วมันสแกน อ๋อเหรอ
อ่ะดูดูอ๋อเจอก้างปลาอยู่นี่โอ้โหไม่ต้อง
ไม่อยากจะเห็นนะเนี่ยตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยผมมันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยตั้งแต่ต้นที่เรียน
ไหนพูดได้ไงว่าไหนไม่มีลิ้นเนี่ย
บอออกไป
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างพอละ
รู้สึก รู้สึกสบายขึ้นเยอะน่าจะด่าคนได้ดีกว่านี้
โอ้โห นี่อะไรเนี่ยสแกนอะไรวะลูกตาอ๋อดวงตาค่อนข้าง
ไม่เป็นหมอปากไม่เกี่ยวมันตาเลยแล้วมันจมูก
เราสแกนฟันก่อนฟันในสะอาดเรียบร้อยดี โอเค
เจอจุดบกพร่องยัง
เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วไงต่อวะ สแกนเสร็จแล้ว
ยังไม่เจอเหรออะไรแดงๆตรงคอน่ะเออ
ไหน
เห็นสัญญาณแดงๆที่คอไหมคอลูกจับคอไม่เถอะหมอ
ไหน ไหน อ๋อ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 
หมอ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นจริงๆเมื่อกี้ไม่เห็นจริงๆ
นี่หมอ นี่หมอเป็นหมอจริงๆหรือเปล่าเนี่ยหรือผมเป็นหมอเองฮัลโหล
อะไร ตัวละต้องแบบทำเสียงแบบอ้าปากหน่อยด้วยนะเนี่ยเอาเล่โอเคนี่อะไรวะ
ไม่เอาแบบนั้นไปฟังออกอ่ะ
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่นี่อันนี้อันนี้คือยางมัดผม
ใช่อยู่ในนั้นกี่หาย มันผมบ้าพอเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นอันใส่คอก่อนโอ้โหโซล่าเข้าฝือที่คอเนี่ยคอในกระดูกหักอะ ใน
จะทำให้
ในคอหักเหรอ
ทำคุณหมอ
โซล่าชอบสีอะไรโซล่าอยากได้ไหน
จะไม่ถามสีด้วย
นี่ไงสีปอกคอโซล่า เอากระดิ่งเหรอ
ปอก สรุปมันปอกคอหรือว่าอะไร มันเปลือกหรือปอกคอแน่ๆคุณหมอ
นั่นน่าจะเป็นปอกคอนะโซล่า
เอาสีอะไรก็เอามา
เอาสีอะไรดิอืมโอ้โหโซล่าไม่เลือกอ่ะในคอนายเลยนะ
เอาสีน้ำเงินก็ได้มา
เอาสีน้ำเงินนะได้อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
น้ำมันชมพู
โอเคโอเค แย่แล้วเสร็จแล้วนี่อะไรอ่ะอุดฟันมาเนี่ยอ๋อน้ำลายน้ำลายดูดน้ำลายกัน
ใช่ที่ไหน เออ นี่หมอดูน้ำลายไปดื่มเองมันเนี่ยถามจริงเสียเมื่อกี้
แหละ มันใหญ่แยงมากเลยนี่อะไรเนี่ยอันนี้ที่คีบตุ๊กตาปะ
ที่มัน ที่แค่ตุ๊กตาไม่นี่ปากคนไข้นะไม่ใช่ตู้คีบ
ไงเราคีบไม่ออกอ่ะตัวละ
ไม่ใช่ลูกตาหมอปากนะทีบตาทำไม
อ่ะไหนไหนดูดิ อะไรวะเนี่ย
Wow.
เดินทางไป อ้าวติดเริ่มใหม่ด้วย
ทำอะไรเนี่ย
ไอ้แม่งเริ่มใหม่ด้วยว่ะมา
เออ อืม
มันคืออะไรทอมซินอักเสบเหรอ ไหน
ไปโล
สามารถคีบคอมซินออกมาอย่างนี้เลยเหรอทอมซินอักเสบ
ไปถามคนเรียนแพทย์ของจริงเนี่ยมาถามคนตรงนี้ได้ไง
มาทางนี้ ตึกโอ้โอ้
มันนั่นมันฟันหมอ หมอนั่นมันฟัน
อะไรละโอ๊ยโอ๊ยลูกกระเดือก
โอ้นั่นมันเล็บ
อะไรละ
พอ
มามามานี่เอ้
แม่แม่นี่ด่าแต่บ้าตายแล้วมันไม่มีอะไรตรงนั้นแล้วจะเข้าไปทำไม
ย อะไรละ ไอ้อ่ะอึบอึบ เรียบร้อยโอ้โหสะอาดสะอาดเอี่ยมอ่องมาเลย
เออ
เปลี่ยนลูกตาใหม่อ่าไม่ต้อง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 โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่สแกนตาแต่บ้าตาย
นี่โอ้โหเป็นหนองขึ้นโซล่านายหนองขึ้นโห
อืม
แตกระบีบสิวให้นะโซล่าอ่ะบีบเม็ดที่หนึ่ง
อืม กระบีบไปสิ
เม็ดที่สองทำไมในมีสิวในช่องปากบอกแล้วอย่าใช้เสียงเยอะนะโซล่าไม่ควรจะใช้เสียงเยอะ
เขาเรียกว่าร้อนใน
อ่ะฉีดฉีดฉีดสเปรย์ดับกลิ่น ปากเหม็นนะปากเหม็น
กับกินด้วยนะอืม
อ่าต่อมาก็ส่องจ้องกล้องจุลทรรศน์เพื่อฆ่าเชื้อโรค อันนี้เป็นไวรัสที่ชื่อว่าโม
โมบ้าบอ
อ่าอันนี้ก็เป็นไวรัสที่ชื่อว่าเฮง อันนี้เป็นไวรัสที่ชื่อว่าบิว
แล้วมันมาอยู่ในปากฉันอีก เอ๊ะ
อันนี้เป็นไวรัสที่ชื่อว่าช่อเออ
แล้วแมวทำไมอยู่ในปากฉันได้ไงฮัลโหล
<laughs> นี่ไงเสร็จแล้วเย้ ในสุดก็รักษาโซล่าสำเร็จแล้ว อ่ะไปที่สองคืออะไรอะไรวะเนี่ยคืออะไรวะโซล่ารักษาอะไรโซล่านายต้องรักษาอะไร
ไป จะไปรู้เหรอ
อ๋อรักษาเสร็จแล้วนายต้องแต่งตัวให้นายสวยๆด้วย
เพื่ออะไรเนี่ย
เนี่ยอ่ะใส่นี่ไป
นี่สรุปหมอจะเป็นหมอรักษาปะช่องปากหรือหมอจะเป็นนักแต่งตัวฮัลโหล
นี่ แต่งได้โซล่าเนี่ยเห็นไหมนายเอาไหนดี
มีถามเลยนะ
อันอันนี้ดีกว่าโซล่ามีลายแมวเนี่ยเห็นไหมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เป็นอมวยไปแล้วเหรอ
เนี่ยกุ้งกิ้ง เด็กมันรักษาหมอไปเขาจะได้ไหมอ๋อมีนี่สีฟ้าด้วยโซล่า
ถ้าลือ ถ้าลือไม่ยอมให้ถ้าลือไม่ยอมจัดการให้เสร็จเดี๋ยวนี้นอเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนเนี่ยแหละจะถีบหน้าเลื่อย ตกถนนเลยนะนอ
อะไรละละนี่เนี่ยโซล่าโซล่าได้เป็นแมวอะโซล่า
เนี่ย
นี่เนี่ยโอ้โหอันไหนดีไหนนี่หนวดเหลืองหนวดฟ้าดีกว่าเนาะไหนๆก็ฟ้ามาหนึ่งขนาดนี้ละ
โอ้
โอเคใส่แว่นไหมโซล่าใส่แว่น
ไม่ได้ตาสั้นก็จับใส่แว่นเข้าไป
โอ้โห เนี่ยแมวแมวโซล่าแมวน่ารักมากน่ารักมากกุ๊กกี้กุ๊กกี้โซล่าอันนี้นี่นี่เออเข้าโซล่ามากเสร็จละเสร็จ
หมดหรือยัง
เสร็จแล้ว stage ที่สองเคลียร์โซล่าโอ้โหเสร็จเรียบร้อยเย้
อืม อืม
เห็นไหมมาหาหมอฟันแล้วสวยด้วยเห็นไหม
อืมรักษาฟรีใช่ไหมโอเคงั้นกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
เห็นไหมน้องๆทุกคนนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ หมอฟันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เราสามารถมารักษาได้แล้วได้สวยๆกลับบ้านด้วยช่องปากสะอาดนะคะไม่ว่าจะอะไรของหมอฟันก็รักษาได้หมดเลยนี่หมอฟันหรือหมอคอเนี่ยเมื่อกี้เราไม่ได้ทำอะไรกับฟันเลยปะ
ไม่เกี่ยวกับฟันเลย
เราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟันเลยเหรอโทษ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 หมอคอนะ
หมอคอ
คออักเสบก็สามารถรักษาได้ไม่ต้องกลัวหมอนะคะน้องๆทุกคนเห็นไหมไม่มีฉีดยาด้วย สามารถทำทุกอย่างได้เรียบร้อยนะโซล่ารู้สึกยังไงบ้างคะเจ็บคอไหม
รู้สึกว่าช่วงในท้ายมันไม่เกี่ยวอะไรกับการรักษาเลยสักนิดเดียว
<laughs> รักษาความงามไงโซล่าเห็นไหมผิวในเต่งตึงหน้าผมเป็นประกายเลยเห็นไหมสระให้ด้วยน่าจะสระให้ด้วยเนี่ยเห็นไหม
อืม ของฟรีใครๆก็เอา
โอเคดีมากเลยโอเคค่ะแล้วก็คลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะไปรักษาหูของคุณครูกันนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบา
น่าจะมีสิ่งปฏิกูลหลบซ่อนอยู่ในหูนั้นโดยเฉพาะ
ย ไอ้ครูใช่ไอ้ครูมันชอบหูตึง
บางทีบางทีอาจจะมีเอเลี่ยนแอบหลบอยู่ในนั้นก็ได้
อืมเป็นไปได้
ระวังมันออกมาแห่ใส่
แล้วหูครูมันสกปรกของจริงเลยนะไอ้คอถ้าพูดถึงคอก็ต้องถึงโซล่าไงแล้วพูดถึงหูก็ต้องถึงครูจริงปะ
ทำไมคอถึงนึกถึงฉันเนี่ย
Okay.
ก็โซล่าชอบแหกปากแล้วบอกเจ็บคอเจ็บคอเนี่ยแล้วก็รักษาคอให้ไง
เฮ้ย
เออโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเย้
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ